สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ชุดนี้เป็นยกยิงแล้วก็ ตัวมือสอดนะครับ ชุดนี้ที่เป็นตัวว่างที่ให้ลงให้ดูล่าสุดนะครับ ก็มีลูกค้าสั่งมานะครับ4กระบอกนะครับ ยกยิงมีส่ง10กระบอกนะครับ วันนี้2กระบอกแรก เป็นไม้สาทรนะครับ ว่างนะครับ2กระบอกนี้ ราคาอยู่ที่ 3,000 นะครับ ไม้สาทรนะครับ สวยมากนะครับลายนะครับ กระบอกแรกนี้เป็นรางทำสีเพิ่ม200นะครับ ส่วน10กระบอกที่เหลือเป็นไม้ประดู่ไม้สักนะครับกับพี่เขาควายอยู่1กระบอก ก็โทรแจ้งลูกค้าไปเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะแพ็คจัดส่งให้นะครับ ราคาปืนยกยิงจะอยู่ที่ 2,600 นะครับ ถ้าเป็นไม้ประดู่ไม้สักนะครับ ถ้าเป็นไม้กระพี้เขาควายจะอยู่ที่ 3,000 นะครับ รางทำสีอโนไดซ์เพิ่ม 200 บาทนะครับ ราคานี้จะเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิง แถมลูกดอกให้3ลูกนะครับ ก็มีตามรูปเลยนะครับ แล้วก็ลูกดอกให้อีก3ลูก กระบอกนี้เป็น ลูกค้าใส่ศูนย์หน้าหลัง auto lock เพิ่มนะครับนี่นะครับ ศูนย์หน้าเป็น fiber optic นะครับ ยังไม่ได้ใส่ไฟ เส้น fiber optic นะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะใส่ให้นะครับ ตัวนี้เป็นปีกโรลเลอร์ล้อฝังลูกปืนทุกตัวนะครับ นี่นะครับ มาให้ดูตัวแรงนะ กระบอกนี้นะครับ เป็นปีก super roller นะครับ นี่นะครับ เป็นปีกแบบนี้นะครับ ยางแบบอ้อมกันแบบนี้นะครับ ราคาปืนอยู่ที่ 3,300 นะครับ ใส่ปีกแบบนี้เพิ่ม 400 บาท กระบอกนี้ก็จะอยู่ที่ 3,700 ค่าส่ง 100 เป็น 3,800 นะครับ กระบอกนี้ เป็นท้ายประดู่นะครับ สนใจแบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้นะครับ เบอร์โทร 095 502 6338 092 946 2599 นะครับ ID Line <coughs> @929WGRRM นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ถ้าเป็นเพจก็เป็นปืนยิงปลาเวียงโกไสช่างวิษณุนะครับ มีแอดมินดูแลอยู่นะครับ สนใจตัวไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ อุปกรณ์ปืนยิงปลามีทุกอย่างนะครับ ชุดรางชุดไกปีกค้างคาวปีกโรลเลอร์ ชุดขาโรลเลอร์นะครับ มีอุปกรณ์แยกขายทุกอย่างนะครับ ปืนยกยิงก็เป็นงานสั่งจองนะครับ 7-10 วันนะครับ ตัวยาวเช่นกันนะครับ 7-10 วัน ราคาตัวยาวตัวนี้ครับเป็นไม้สักไม้ประดู่อยู่ที่ 3,300 ถ้าไม้กระพี้เขาควายกับชิงชันจะอยู่ที่ 4,000 นะครับ กระบอกนี้เป็นไม้ชิงชันนะครับ ลายสวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นรางสเปครางไม้นะครับ ตัวนั้นจะเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เป็นงานสั่งจอง นะครับ งานก็ตามนี้นะครับ การสั่งจองงานผมไม่มีมัดจำนะครับ การสั่งจองแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ผมจัดลงคิวให้ งานเสร็จก่อนจัดส่งผมจะโทรแจ้งนะครับ จะโอนหรือปลายทางก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวก ชุดราง ความยาวราง รูปแบบรางนี้เลือกได้นะครับ รางก็มีอยู่ตอนนี้ 5-6 แบบนะครับ ความยาวก็เลือกได้นะครับ ราคาเท่ากัน มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ เป็นงานสั่งจองนะครับ 7-10 วัน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุ ชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ